สวัสดีครับพบกับผมนายคุริยะซังคนเดิมนะครับ ยังอยู่กับเกม อีฟ ใน part ที่ 3 แล้วนะครับผมนะ ก็มาต่อจาก part ที่แล้วกัน ซึ่ง <laughs> part 1กับ part 2เสียงเกมมันดังเกินไปไงต้องขออภัยจริงๆครับผม คือผมอัดพร้อมกันไง มันก็เลยแก้ไขไม่ได้ก็เลยมาแก้ใน part นี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแก้ไขเรียบร้อยแล้วเนาะ ไม่ใช่ทีนี้เสียงเกมเบาไปไม่ได้ยินเสียงเกม <laughs> เดี๋ยวจะสงสัยว่าผมตกใจอะไรบางทีไม่ได้ยินเสียงเดียวกับผมไง ก็มาจะเป็นยังไงต่อมาเอาใจช่วยน้องอีฟให้ออกไปจากที่นี่ให้ได้กันเถอะ โอเค ไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ save ก่อน โอเค ไป ที่ไหนเนี่ยอะอะไรคืออะลวดลาย คุณไม่รู้จักคำศัพท์นี้ อ๋อ อะไรมันยืดออกมาเนี่ย แผลใจ ผมมีความรู้สึกว่าถ้าผมเข้าไปใกล้ตัว <laughs> ผมพอจะจำได้ว่าผมจะเข้าไปใกล้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นไง สูบบุหรี่คุณไม่รู้จักคำศัพท์นี้ จังหวะหัวใจอ่ะ มีเต้นด้วย ประตูล็อกอยู่ใช่ไหมหนูต้องเข้าไปจริงๆเหรอคะ <laughs> หนูต้องเข้าไปจริงๆเหรอ สตรีในชุดสีแดง อย่าทำน้อง มาไหม มาไหม ไปไหนแล้ว อย่าทำหนู อย่า มานี่ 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 อย่าทำหนู อย่าทำหนู เปิดได้ยัง เปิดสิ ทำไมมันเปิดไม่ได้ แล้วหนูจะไปยังไง มาแล้ว แล้วเจ๊ผมไปยังไงวิ่งมาอย่างกับ The Flash <laughs> save รัวๆหรือผมต้องวิ่งย้อนกลับไป มันเปิดประตูไม่ได้อ่ะ ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าเปิดยังไง <laughs> เอ๊ะหรือว่ามันให้เรา เอ๊ะมันไม่ใช่ฉากบังคับนะ ได้เหรอ ต้องลองดูถ้าตายขออภัยนะครับผมจะลองอะไรดู เปิดมาแล้ว <laughs> ไม่ได้เหรอไม่ใช่ว่ามันให้เปิดรัวๆเหรอ นั่นไงกุญแจอ๋อมีกุญแจอยู่ตรงนั้นนึกว่าเลือดนึกว่าหยดเลือด วิ่งจุกวิ่งจุกเก็บกุญแจ วิ่งจุกเก็บกุญแจแล้ววิ่งออก <laughs> วิ่งจุก วิ่งจุกให้ผีไปสปอนใหม่เป็นไงเจอความเกรียนระดับไหน <laughs> รู้จักว่าน้องอีฟใส่เกียร์น่ะ เดี๋ยวผมขอไป save ก่อน อุ้ยเขาอยู่หน้าห้อง โอเคผมขอไป save ก่อน ไม่ใช่ไงผมกลัวหลุด <laughs> รู้สึกว่าห้องสมุดเมื่อก่อนมันจะหลุดนะ ตอนที่ผมเล่นอ่ะพอกดค้นสมุดแล้วมันหลุดอ่ะผมขอลองดูก่อนนะ ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนี่ไงมันเต็มไปด้วยภาพของหอศิลปะ มันอันไหนนะ เกเตน่ามันเต็มไปด้วยภาพวาดของเกเตน่าอ๋อ มีเศษกระดาษคั่นอยู่ระหว่างหนังสือ2เล่มสนุกไหม เอ๊ะอะไรคือสนุกไหม อ๋อนี่ไงทันทีที่ได้เห็นว่าพวกมนุษย์ผู้หญิงที่นี่จะติดใจอย่างรวดเร็ว เมื่อไหร่ที่พวกเราจับตามองใครไว้แล้วเธอก็จะกลายเป็นอย่างมาก ดูเหมือนว่าพวกเธอจะไล่ตามคุณจนกว่าจะพอใจทุกที่ไม่ว่าที่ใดจนกว่าจะสุดขอบโลกแต่ถ้าพวกเธอจะมีจุดอ่อนอยู่สักอย่างหนึ่งก็คงจะเป็นการที่เธอไม่สามารถเปิดประตูเองได้ คุณไม่รู้จักคำศัพท์บางคำ <coughs> เป็นในพวกนั้นแหละมันเปิดประตูไม่ได้ <laughs> คือยื่นมือไปเปิดไม่ถึงอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า หนังสือนิทานภาพเคลื่อนไหวเขียนวาดโดย XXXX แครี แสนสละสับเพ่าเหรอสับเพ่า กับอะไร กับขนมกาแลกอ๋อ มันคือหนังสือนิทานที่ถูกวาดด้วยสีเทียนมีบทสนทนากำกับรูปวาดรูปภาพแต่ละรูปเอาไว้ด้วยอ่านไหนดูสิคุณเปิดหนังสือ อะไรสุขสันต์วันเกิดเพื่อนทั้ง3คนกล่าวอวยพรแครี แครี่ผมน่าจะเป็นแครี่แน่เลย <laughs> น่าจะแครี่อักษรมันน่าจะติดกันนะ แครี่ขอบใจมากนะพวกเธอ สำหรับวันพิเศษของเธอพวกเราทำกาแล็กเดลเดริว เดลิวเดสลิว มาให้แหละมันคืออะไรหรอใช่มันคืออะไรหรอ ในพายชิ้นนี้จะเรียกอะไรจะมีเหรียญซ่อนอยู่และถ้าเธอกินพายชิ้นนี้ ที่มีเหรียญลงไปแล้วก็เธอก็จะกลายเป็นคนที่มีความสุขอะไรสุขสุดๆยังไงล่ะเดี๋ยวกินเหรียญแล้วมีความสุข what ดูน่าสนุกเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหมล่ะเอาล่ะพวกเรามาแบ่งพายกันเถอะทีนี้เลือกชิ้นที่อยากกินไปได้เลย ทานแล้วนะคะอ้ำงำงำงำอะ มีอะไรหรอฉันว่าฉันเพิ่งกลืนอะไรแข็งๆเข้าไปละ ฮ่าฮ่าฮ่าโถแครี่ มันต้องเป็นเหรียญแน่ๆเลยฉันจะต้องทำยังไงดีไม่เป็นไรหรอกเหรียญน่ะเล็กจะตายเอาละฉันเอาจานไปเก็บละนะ คุณต้องอ่านต่อจากไหมไหนอ่านต่อสิ มีอะไรหรอคะคุณแม่หนูพอจะเห็นกุญแจห้องหนังสือไหม ห้องหนังสือหรอคะ มันน่าจะอยู่ตรงบนโต๊ะนั้น นี่มันเหรียญนี่นะเหรียญที่จะถูกใส่ไว้ในพายแล้วหรือว่า มันหายไปไหนกันนะพ่อคงไม่ได้อารมณ์เสียแน่เลยฉันจะทำยังไงดี ทันใดนั้นมีดตัดเค้กก็หล่นลงมาจานที่เพื่อนเอถืออยู่เคร่ง จุดๆๆเหมือนว่าฉันสับเพ่าพอๆกับแครี่นั่นแหละนะ ชุบชุบสุบ หนูเจอกุญแจแล้วนะคะเดี๋ยวหนูไปเปิดประตูให้เองค่ะ แต่เสียงก็ดังขึ้น อะ เดี๋ยวนะ อะไรชึกชุบชุบชุบ อย่าบอกนะว่า <laughs> ไม่นะแครี่ โดนสุบสุบสุบไปแล้วโอ้อยู่นั่นโอเคเฮ้ยนี่มัน แจกันที่มีน้ำอยู่เต็มใส่กุหลาบลงไป นี่มันจุด save นี่มันการปั๊มกุหลาบในตำนาน พอนิรันดร์อันนี้ปั๊มได้เรื่อยๆตรงนี้ผมว่านะ ผมไปทางไหนกันดี <laughs> ไม่ว่า save ก่อน save <laughs> ไปแล้ว save อีก ผมไปซ้ายก่อนไปดีบ้าง อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่มีน้ำอยู่ในแจกัน คุณและดอกกุหลาบเป็นต่อกันจงคำนึงถึงคุณค่าของชีวิตคุณไม่รู้จักคำศัพท์คำนี้ เมื่อดอกกุหลาบคุณก็จะไปด้วย คุณไม่รู้จักคำศัพท์นี้ เอ๊ะนี่อะไรอ่ะเศษแก้วมีกลีบดอกไม้สีน้ำเงินบนพื้น กลีบดอกไม้สีน้ำเงินบนพื้น อะไรสตรีในชุดน้ำเงินมันต้องเข้าไปผมว่าแกลี่อยู่ในนั้นแหละแต่ผมขอไปทางขวาก่อนแล้วกันนะถ้างั้น เพราะแกลี่น่าจะอยู่ในนั้นแหละ งั้นผมขอเช็คขวาก่อน อ้าวแกลี่อยู่นี่แล้วข้างในเป็นใคร แกลี่มาอยู่นี่ได้ไง ศิลปะเรายังไม่รู้จักแกลี่นี่นะเอ๊ะมีอะไรนะเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่านะไม่เห็นมีอะไรเลย ถุยป่ะ ถุยไหม ไม่ถุยเหรอไม่เห็นมีอะไรเลยนะ มีหุ่น <laughs> มีใครอยู่ตรงนี้ไหมนะอ่ะนี่ใครเนี่ย เขากำกุญแจไว้แน่นมากหยิบ ได้รับกุญแจเล็ก เรียก กันนวดไหล่ หนูนวดไหล่ให้นะคะ หยุดนะ <laughs> เสียงไอ เขากำลังทรมานอย่างหนัก <laughs> หนูนวดไหล่ให้ไงพี่จะได้สบาย <laughs> เรียกอ่ะมันจะชะมัดเลยเขาทรมาน โอเค <laughs> ก็หนูนวดไหล่ให้พี่ไงโอนี่จัง <laughs> ไม่ดีหรอโลลี่นวดไหล่ให้อ่ะ ไปละไปเปิดก็ได้ โอเค อะไรใต้ร่มผ้าที่ถูกลืมคุณไม่รู้จักคำศัพท์นี้ ออกมาสิ ออกมาจะได้เข้า <laughs> ออกมาจะได้เข้า ดอกกุหลาบที่แทบจะไม่มีกลีบอยู่เลย ได้รับกุหลาบสีน้ำเงิน โอเค เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เจอหนูจุ๊กเข้าไป งงอะดิ เจอหนูจุ๊ก ไปแล้ว <laughs> มาไหม ใส่กุหลาบลงไป ไม่ใส่ดอกกุหลาบใส่ดอกสีน้ำเงินลงไป โอเค ดอกกุหลาบสีน้ำเงินกลับมามีชีวิตชีวา save ค่ะ <laughs> ต้อง save แล้วค่ะ เป็นไง จะมาจุ๊กกับหนูอีฟเหรอ คิดว่าเด็กน้อยจะไม่มีทางสู้เหรอ บอกเลย สมองอะ IQ 3,000 รู้จักไหม มองไปในเบลตาอันสีแดงฉาน <laughs> อ่ะ หนูเอากุหลาบมาให้นะ นี่มันอะไรกัน ความทรมานมันหายไปแล้ว เดี๋ยวทำไมแกรี่หน้าหล่อขึ้นเหรอ อะไรอีกล่ะทีนี้ ฉันก็บอกไปแล้วไงว่าไม่มีอะไรเหลือให้แกออกไปอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ บอกฉันทีว่าเธอคือ คน จากหอศิลป์ ใช่จริงๆด้วย โอ้ ขอบคุณสวรรค์ โปรดในที่สุดก็ได้เจอคนอื่นอยู่ที่นี่นอกจากฉันแล้ว ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ เจอโลลี่อ่ะ <laughs> งั้นเหรอ เข้าใจแล้ว ถ้างั้นเธอก็คงไม่รู้ว่าทั้งเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ยังไง หรือเพราะอะไรเหมือนกันสินะ ทำไมแกรี่มันหล่อขึ้น หรือผมจำไม่ได้ เมื่อก่อนหน้าไม่เป็นอย่างนี้นะแกรี่อะ จากที่ฟังมา ฉันคิดว่าสถานการณ์ของเธอนั้นเหมือนกับฉันมาก แม้แต่ดอกกุหลาบพวกนี้ด้วย ถ้าดอกกุหลาบเสียกลีบไปก็คงมีบาดแผลปรากฏขึ้นบนตามตัวของฉัน ฉันนึกว่าจะได้กลับบ้านเก่าซะแล้ว ขอบคุณที่เอากลับมาให้นะ ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> เอาล่ะ ตอนนี้มีเรื่องสำคัญที่ต้องทำก่อน นั่นคือเราควรจะหาทางออก ฉันคิดว่าเราคงจะสติแตกแน่ๆ ถ้าฉันอยู่ในสถานที่สยดสยองแบบนี้นานเกินไปนะ ฉันยังไม่ได้ถามชื่อเธอเลย ฉันนี่มันเสียมารยาทจริงๆ เอาล่ะ ฉันชื่อแกรี่ แล้วเธอล่ะ อีฟ หนูชื่ออีฟค่ะ อีฟสินะ ใช่แล้วค่ะ <laughs> ฉันไม่สามารถปล่อยเด็กผู้หญิงให้เจอกับอันตรายได้ ไม่มีทาง ดังนั้นฉันจะไปกับเธอตามนี้นะ ไปกับเธออีฟ ไปกันเถอะค่ะ อาจจะ <laughs> จาก เดี๋ยวเมื่อกี้ยังเท่อยู่เลย ฉันแค่ตกใจไปหน่อยนะ จริงๆนะ มันแค่นั้น ยังไงก็เถอะ ไปต่อกันดีกว่า <laughs> เราคอยระมัดระวังอะไรแปลกๆแบบนี้ด้วยล่ะ โอเค งั้นหนู save ก่อนนะคะ หนูขอ save ก่อน โอเค หนู save แล้ว หนู save มีแกรี่แล้ว โอเค ตี้ มีตี้แล้ว หนูมีตี้แล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าเดินเหยียบได้หรือเปล่า หุ่นไร้หัว การที่มีตัวอะไรแบบนี้อยู่นี่มันช่างเป็นสถานที่ที่เลวร้ายเหลือเกินช่วยถอยไปหน่อยได้หรือเปล่าอีฟ แล้วก็ฮึบ เธอได้ทีนี้พวกเราก็ไปกันได้แล้ว เอาละไปกันเถอะ มันคงไม่เดินนะ <laughs> โอเค ฮะอะไรอ่ะ เจ้าสาวโศกา เจ้าบ่าวโศกาโอเค อ่ะนี่มันที่ save ครับผม <laughs> ภาพวาดกาแฟและเค้ก น้องต้องอยากกินเค้กแน่เลย ละได้เวลาละ ได้เวลา ตรวจดูทางทิศใต้จากรอยสีแดง อะไรเธอชอบเขาวงกตไหมไม่ชอบใครจะไปชอบล่ะ มีเคล็ดลับในการออกจากเขาวงกตอยู่นะชิดด้านขวาเอาไว้และเธอจะหาทางออกนะออกเองอ๋อเป็นเคล็ดลับที่ไม่เลวเลยแต่ก็ไม่ได้ช่วยให้หายอึดอัดจากการที่ผนังอยู่ต่ำกว่าขนาดนั้นก็อยู่ดีอะไรขนาดนั้นอยู่ดี แถมยังมีพวกตัวประหลาดเดินเตร่อยู่เต็มไปหมดเลยทำเอาฉันขนลุกเลยล่ะ เธอก็ระวังอย่าโดนพวกมันล้อมไว้ล่ะเข้าใจไหมอีฟ เข้าใจค่ะแต่ตอนนี้มันล้อมแล้วค่ะ ตอนนี้มันล้อม <laughs> สังเวยไป3โอเคน้ำในการแห้งหมดแล้ว แล้วได้อะไร เขาวงกต save ก่อน <laughs> save ก่อน โอเคเดี๋ยวผมต้องเดินไปดูที่อื่นก่อน อะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะอ๋อมันน่าจะให้ดันเก้าอี้ โอเค ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่าต้องดันยังไง ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม มีมือใหญ่บนเก้าอี้คุณได้รับยาหยอดตาโอเค <laughs> ถูกด้วย <laughs> เทคเดียวผ่านทำไมเมื่อก่อนมันยากจัง โอเค ขอสำรวจก่อนนะครับไอ้เขาวงกตผมจำไม่ได้อะ นี่ดอกไม้ดอกไม้นี่ช่างสวยจริงๆเอาดอกไม้นั้นมาให้ข้าและข้าจะให้เจ้าผ่านไป อะไรดอกไม้ของเจ้าข้าขอเถอะนะไม่ให้ ข้าขอร้องละข้าแค่อยากลองดมกลิ่นมันเท่านั้น ไม่ให้ ข้าแค่อยากได้นิดเดียวเอง <laughs> รู้ต้องพูด อะไรเนี่ย ต้องมาอ่านตามด้วยภาพวาดงูขาวภาพวาดทิวทัศน์ เอ๊ะ นี่ปะ จ้องกลับใช้ยาหยอดตา ยาหยอดตาให้ดวงตา โอเค ติ้ง เลือดที่คั่งอยู่ในดวงตาได้รับการรักษา พาไปไหนอะ ดวงตาที่คุณหยอดกำลังจ้องเขม็งที่กำแพง ผนังมีสีแดงแตกออกไปเล็กน้อย คุณเจอเส้นทางลับ นี่อะไรอะ คุณได้รับลูกแก้วสีแดง ลูกแก้วสีแดงทำอะไรอะ มันคืออะไร ลูกแก้วสีแดงทำอะไรได้ save ก่อน save เท่านั้นคือทางออก เอออ๋อ มันต้องเอาแหวนกับลูกแก้วมาประกอบกันปะ น่าจะใช่ น่าจะใช่ ผมต้องขึ้นไปนี่ใช่ไหม มันให้สำรวจทางทิศใต้ ทิศใต้ เหนือใต้ นี่ปะ ไม่ใช่หรอ ผมต้องสำรวจตรงไหนอะ เนี่ยคำแนะนำมันบอกว่า ตรวจดูทางทิศใต้ของอะไรจากรอยสีแดง ทิศใต้ เหนือใต้จากรอยสีแดงเหรอ เอาใหม่ reset ใหม่ก่อน มันคืออะไรอ่ะ shit <laughs> หรือชอบของมงกตไหม ชอบก็บ้าแล้ว มันคืออะไร puzzle นี้ จำไม่ได้ นี่ปะ มันต้องมีกุญแจซ่อนอยู่นะผมว่า แต่ผมจำไม่ได้อ่ะ ทิศใต้เหนือใต้ ออกตก ทิศใต้หรอ ถ้าทิศใต้ เดี๋ยวนะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ เอ๊ะ ขอ save ก่อน <laughs> save สิ วิ่งรอบโต๊ะทำไมหนู โอเค เอ๊ะ หรือว่าผมต้องลองให้ดอกไม้กับไอ้นี่ไปอ่ะ แต่ว่าถ้าผมให้ผมตายนะ ไม่ให้ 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 <laughs> มันต้องให้ ใช่ไหม ไม่ให้ อ่ะเดี๋ยวก่อนอีฟเธอแน่ใจเหรอฉันไม่เชื่อเจ้ารูปนี้เลย ถ้าผมให้ผมว่าผมตายผมอยากลองคุณส่งกุหลาบให้รูปภาพฮิขอบคุณมันสวยมากเลยฮิ เอาละถึงเวลาหาแล้วเหือ <laughs> ผมจำไม่ได้อ่ะ อะ อะไรอ่ะ มีหนังสืออยู่บนด้านหลังกรอบหลังต้นไม้ใหญ่หลังต้นไม้ใหญ่หลังต้นไม้ใหญ่ หลังต้นไม้ใหญ่ เอ๊ะต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่อยู่ไหนอะ ผมต้องออกไปใช่ไหม อุ๊ย ว่าแล้ว ศิลปะ เธอไม่รู้คำศัพท์นี้เหรอ เธออยากจะรู้ชื่อมันอย่างนั้นเหรอมันชื่อศิลปะนาฏธรรมอะไรนามธรรม อะไรอยากรู้อะไรอีกไหมโอเค เจอคำศัพท์ที่อ่านไม่ออกฉันจะช่วยอ่านให้เธอเองโอเค ต้นไม้ใหญ่อยู่ไหนนะ อย่ามายุ่งกับฉัน ใช่ไหมต้นไม้ใหญ่น่าจะอยู่ฝั่งนู้นปะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้กินหนูหรอก <laughs> รู้จักไหมน้องอีฟอัพเอจีเยอะค่าหลบหลีกสูงนะ เอ๊ะหลังต้นไม้ใหญ่เหรอ นี่เดินไม่ได้เลยน้ำอะไรเนี่ย <laughs> นี่มันน้ำกรดใช่ไหม หลังต้นไม้ใหญ่หลังต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ไม่เห็นมีต้นไม้อะ หลังต้นไม้ใหญ่ เอ๊ะต้นไม้อยู่ไหนนะ ถ้าต้นไม้ใหญ่ที่ผมจำได้ก็มีแต่ต้นแอปเปิลนะ <laughs> แล้วต้นแอปเปิลมันอยู่ตรงนู้นนะอย่าบอกให้ผมวิ่งกลับไปนะ ผมสงสัยห้องเนี้ย ตรวจดูทางทิศใต้จากรอยสีแดงทิศใต้จากรอยสีแดง มันมีอยู่แค่นี้ทิศใต้อ่ะ ชิดขวาแล้วเจอทางออก ชิดด้านขวาเหรอ เคล็ดลับในการออกจากเขาวงกต อยู่นะ ชิดด้านขวาเข้าไว้แล้วเธอจะเจอทางออก ชิดด้านขวา โอเค มันยาวไปเดี๋ยวผมงมก่อน <laughs> โอเค งั้นตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมงมก่อน <laughs> คือถ้ามัน สีแดงทิศใต้ เหลือแดงบนละ ทิศใต้ อันนี้ปะ เนี่ยมีสวิตช์กดอยู่ที่กำแพง กดสวิตช์ <laughs> มีเสียงดังขึ้นที่ด้านนอก โอเค น่าจะได้แล้ว อะไรก็ไม่รู้ อย่า คืองมมาพักหนึ่งอะคือผมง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 มคือไปอ่านไป what is that <laughs> เซฟก่อน โอเค อะอะไรเนี่ย โซฟาแก้วไวน์ แก้วไวน์ขนาดใหญ่ที่ตัดเฉียง อะไรพร้อมกับรอยที่นั่ง ลองที่นั่งสีแดงภายใน ดูนั่งไม่สบายเอาซะเลยนะนั่นน่ะ โทมัส คุณไม่รู้จักคำศัพท์นี้ โทมัสงั้นเหรอ แหม ก็แน่สิ อะไรมีใครติดอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่รู้สึกแบบนั้นบ้างล่ะ แกลี่รู้อะไรไม่บอกหนูเลย ปริศนา โครงกระดูกที่ตักอะไรถูกทาด้วยสีหลากหลายสี พวกนี้ไม่ใช่กระดูกจริงๆหรอก เข้าใจนะอีฟ นี่ปะ รูปปั้นต้นไม้มองเห็นเป็นคนได้ลางๆ อะไรคนที่คิดอะไรแบบนี้ออกมาได้จะต้องเป็นคนที่ฉลาดมากๆแน่ๆเลย หลังต้นไม้ใหญ่เหรอ นี่ไงมีบางอย่างระยิบรับระยิบระยับ <laughs> ทำการใบไม้คุณได้รับแหวนเงิน แหวนแต่งงานไม่ใช่เหรอ แล้วมันมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย แลดูจะตกใจนะคุณอีฟ เอ้ยไม่ใช่คุณอีฟ คุณแกลลี่ โอเค save ก่อน ใช่ไหมได้แหวนแต่งงาน อ๋อโอเค เอาไปให้ใช่ไหม สวมมา สวม นิ้วนางสิจ๊ะ เย้ นี่ไงดอกไม้ มีช่อดอกไม้แสนสวยอยู่บนพื้น คุณได้รับช่อดอกไม้ ดีใจด้วยนะ เจ้าบ่าวสุขสันต์อ่ะกลายเป็นสุขสันต์แล้วเหรอ เจ้าสาวสุขสันต์ โอเค น่าจะให้นี้แหละ <laughs> ดอกไม้ ดอกไม้ช่างสวยงามจริงๆ เอาดอกไม้มาให้ข้าแล้วข้าจะให้เจ้าผ่านไป ให้ช่อดอกไม้ คุณส่งช่อดอกไม้ให้รูปภาพ นี่ขอบคุณกลิ่นมันหอมหอม <laughs> ทำไมต้องมาอ่านเลย เอาละได้เวลาอาหารแล้ว เยี่ยมจริงๆเลย <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณอย่างที่สัญญาพวกเจ้าผ่านไปได้เลย ผ่านไปได้ละ โอเคก็เดี๋ยวผมขอพัก part 3เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะผิดพลาดประการใดหรืออ่านกระตุกยังไงต้องขออภัยจริงๆนะครับอ่านถูกอ่านผิดเนาะก็ที่เข้ารับชมตั้งแต่ต้นจนจบก็ขอบคุณนะครับก็สำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับจะได้อัพคลิปต่อไปนะไว้เจอกันใหม่ใน part ที่4นะครับส่วนวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับไว้เจอกันครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> ไปละ